มื้อนี้ครับพาผีปอบ <laughs> มาพ้อหม่องมัน
มื้อนี้
<laughs>
พาพี่ปอบปอบ
ปอบกินไส้
ได้
<laughs> ปอบแฮนดูก
น้ำกันเนาะ
บักพร้าวบักพร้าว
มันไม่บอกเอา
ยัง
กระดูกอ่อนนี่ครับ แซ่บครับแซ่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 บ
ขนาดบ่ทันกินเด้นี่
เสียบแล้วที
ซอยจุเอาผสมเครื่องในน้ำจักหน่อย ร้อยหนึ่งเฮ็ดขมขม ไปให้ผีปอบกินแถวแถวนี้ละ
ผีกองกอย
เออผีกองก้อย ผีปอบอยู่บ้าน
โอ้ยเนื้อเสร็จ เนื้อเสร็จบ่นะ
เนื้อต้มมันเนื้อต้ม
โลเท่าใดนอนเนื้อต้ม
เนื้อต้มร้อยห้าสิบ
โอ้นั่นข้าวเสือห้องให้มันนั่น
ใช่ใช่ใช่
ให้เพิ่นหั่นเอาเสือให้นะจักหน่อย
เอาเนี่ยเดี๋ยวให้มัน
มีเสืออยู่
แม่น สิงโตมันสิตัวใหญ่กว่านี้ ให้เพิ่นซอยให้พร้อมเด้อ
พุ่นๆไป
ทำหมอแม่เสียมาเลยบ่ทำหมอ
อืม
ไอ้ดาวเห็นหัวลั่นเลย
มันฮ้อนแดด
ว่าไอ้ดาวสิเห็นหัวลั่น
กินคำนี้คิดฮอดน้องดาว
ดาวดาว
สมองมันเริ่มบ่ดีมาตบจักบาทเนี่ย <laughs> เอาเพียใส่นี่
เดี๋ยว
สมมุติเอ้สายัณห์สิมานี่ เราแบบไหน
โอ้เราตัว
บ่อนนะ
อันนี้ยี่สิบ
เรียนไปพุ่นซะก่อน
อาเกจะกินขีดเลย
มันมาทันผมกับมากินที่ต่อนะ
ขี้ยัง
สิบ่ว่า
เอา
อ๋อ
หมอลำ
กินได้เยอะเนาะ
มาคักก็สายัณห์หรอกเว้ย
แล้วก็ เอ็ดดี้นี่มาก่อนขอปริญญา
โอ้ผู้นี้ว่าสิมาก่อนน่ะ
แม่น
ผู้นี้ตัวตลกน่ะตัวม่วนน่ะ
มาก่อน
ตัวม่วนอยู่พี่เด้
แล้วเจ้าเจ้าก็บ่บ่ได้ขึ้นมา
ผมสิไปงานสกลช่วงหัวค่ำสะก่อน
ประมาณสามสี่ทุ่ม
บ่ทันรู้ไก่เนาะ
ทันบ่ขึ้นว่า
คิดว่า
ขึ้นว่าทันบ่
อันวันที่ยี่สิบเมษายนนี่เนาะ
มันก็เยี่ยมอีใดก่อนสิมา
บัวแก้วศรีอุบล
บ่เที่ยง
กับเอาโซ
เที่ยง
แล้วก็เก๋ กองกอย
เราเข้าใจว่าใครเป็นมือโชคครับ
ปอปริญญา
ใครแอดดี้ก็
แม่นดิ
แม่น
เราเพื่อนเจ้าโชคโชคเจ้าคือว่าเออเออ
เออเราก็คือล่ะ ข่อยแอดดี้
แต่ละตั้งนี่คือเก่าเนาะ เวทีคือเขาเอาใส่ นี่ละหมุน
นี่อีหยังก่อน
นี่ละตั้งนี่นะ
นี่มาตันนอกมันไปนอกกับมันอยู่
กินแล้วนี้มันนี่กินขาไม่เหนื่อยอยู่บ่
ฮะ
เอาขาไม่เหนื่อยขาไม่เหนื่อย
เอาขาดู
ผู้ใดอยู่ทั้งรถนั่นลูกสาวบ่
บ่ เปิดไว้ซื้อเพิ่นฮ้อน เปิดแอร์ไว้พุ่นมันเย็นมากพี่ บัวแก้วน่ะเก่งอยู่
ถอดหมวกออกนี่แม่ แล้วโทษเด้อโทษเด้อ เอาไทยเราถอดหมวกนะ
เออเอาอย่าซอยผิดได้หรอ
เอาซอยก่อน
เจ้าซอยตัดเส้นซอยเหนือมันค่อยสิบ่หยาบ แห้งบ่มีแขว
ว่าแล้วได้กินบอกหอยกับบ่ได้ปอกเปียกเนาะ กินหมดหน่วยคือเป็ดนี่ไหม
อย่าว่าข่อยร้ายมาแม่
ก็แม่ได้รีวสิ
คือไฟธาตุเขาแห้งเลยซุ่มนี่ คือไปย่อยบอกหอยในท้องคือเป็ดเนี่ย แต่กี้ไอ้นี่มันว่ายี่สิบเก้า ก็งานทั้งคุณยี่สิบ
เวลายี่สิบเก้าบ่
ยี่สิบข่อยก็ไม่ได้ว่ายี่สิบเก้ากับเจ้า
ผู้อยากอยู่ว่ายี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าอาจารย์ว่าซั่น
ข่อยยังว่ายี่สิบแต่ไหน
บาทนี่เมื่อนั่นผมเขาไปซื้อเนื้อแมันบ่ล่ะบอกว่ายี่สิบนะแล้วมาถามอีกก่อน อันนั้นก็สิให้ทีมงานมาก่อนนะ
ปอกกินปอก
ผีปอบผีกองกอย
อันนี้ก็ซื้ออะไร
เมื่อคืนนี่ตัวเพิ่นว่าซอยจุนี่เพิ่นแล่นมามาพ่อขนมจีน
ก็ซอยเลยเด้ซอยน้ำก้นเด้
ตัวอาจารย์บาปไปพามากินนะ
อะไรอย่างแบบ
มื้อนี้ไปลงใส่นี่ตลาดไหน
ต้องสวยน่ะ
อ๋อมันพุดเนาะ
มันพุด น้ำมันยัง
มันมาแต่
เอาดู
ใส่ถุง
เราจะเล่นที่นี่
กินกินกินจุไปน้ำจุไปน้ำ เอาแกลง
ควัน
สัตว์
มองมันมีควันบ่อยู่
เพิ่นจัดงานเพิ่นแจกของงัว ทำบุญทุกปี
วันที่เก้าเก้า
ยี่สิบ
ถ้าก็โอ้
เจ้าเจ้าบอกแล้วว่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์ไอ้
วันที่ยี่สิบ
ว่าเราว่าวันที่เก้าเก้ากันกี่มันบอก
ยี่สิบ
มันไปบอกผมว่ายี่สิบเก้าอาจารย์งานเพิ่น
เออ
ทางพุ่นมันก็รับยี่สิบตัวบัด
วันที่ยี่สิบ
จะว่าไก่เก้าเก้าจะว่าพี่เออไอ้แขกกันนี่คนใดนี่แบบ
บ่ละหูมันเพี้ยนนี่ซื่อ
มันเมียบิดหูอะไรเพี้ยนบอกฮะ
ต้องถือเขากระทืบซะก่อนจังสิขึ้นมา
เรื่องน้องดาว
คือนอนหลายบ่น้องดาวบ่ออกมารดอันนี้คือคลิปนี้สิบ่ลงเด่น
ชาวบ้าน
สิสาหวานสิแจกเอากิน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 
กันแล้วกันแล้วล่ะ
จังมาร้องเพลงใส่นี่เราเพิ่น
อย่าง
บ่เห็นขวดเราจะไปลักกิน มาร้องเพลงใส่นี่เราเพิ่น
เขาก็ซื้อมาซื้อมามันเหลือแต่ขวดเป้าเลย
โอเคสองทั้งพี่เจ้าขาวขึ้นรอขึ้นเยอะเลย
ไม่กินเหล้าขาวอีกสมอง
ได้ด้วยเนี่ยเสื้อ
บ่บ่บ่กินไอ้บ่กินยังมาเว้นตาแดด
มันตายแล้วมันสิล้มแล้วนี่มันเริ่มล้มแล้ว
ครับครับ
นี่ครับครับบ่ครับ เออบ่
เอิบเอิบเอิบกำลังเอิบสีได้เขียงเลยครับนี่สีได้เขียงนะของแท้
หาเขียง
โอ้ยาพี่น้องจะมาหลาย
นี่คือโรงงานผลิตเนื้อ
อยู่บ้านพาไปโรงงานกับปุ่น
ขอบคุณ
มีโรงงานจีน
โรงงานผลิตเนื้อ
ต่อไปโรงงานอย่างโอเคต่อไปโรงงานอย่าง
ไก่
เดี๋ยว
พากินไก่ดิบไป
มันไก่ขุกว่า
ใส่จุกไก่ล่ะ
พาไปโรงนวดจะไปวะ นั่น
เกินโรงขบไปแล้ว
จากโรงนวดมันก็จะเป็นโรงศพ
เอาไว้ซ้ำนี่กันเด้อเบิ่ง
มาครับมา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 
ขนาดกลางวันยังมีกระสือแหมแต่ย่านอยู่นะ
อัน เอฟ ซี
ฝากหา เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับไม่ว่าจะประเทศไทยไม่ว่าจะอยู่นอกประเทศหรือว่าอยู่ต่างประเทศหรือว่าต่างดาวต่างดาว
ฝากพิเศษไหม
ฝาก <coughs> พิเศษครับ
<laughs> พิเศษวะ
<coughs>
เศษผมฮอดไผครับ
พิเศษฮอดอ่า
เอฟซี
เอฟ ซี น้องดาว
เออล่ะสบาย
แล้วก็น้องปิ๊ก ชิโร่
เออจำได้ซื้อกี้เก่าเนี่ยบอกมาก็ได้เพิ่นเบิ่งอยู่
อะไรครับ
น้องหนิง
ฝาก น้องเจ้าไหนแจกยังมันน่ะ
<laughs>
ฝากเอาทุกคนครับ ช่วงนี้ก็เทศกาลแล้ว
นี่มาแล้วมาแล้ว
ก็เทศกาลก็ดูแลตัวเอง
ขับรถปลอดภัย
ให้ม่วนให้สนุกแบบที่
อ่า ขอถุง
มีมีมีกิจแบบว่าเรา เราอยากตากินกินรวด
มาจับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันลง
แต่อย่าเมาหลาย
หัวเรา
คือผมนี่แหละ
อืม
อ่ะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณครับ
เล่นเมาได้เต็มที่ตามสบายติ
ครับผมครับ
ขอบคุณหลายๆพี่น้อง